พูดถึงพระนางที่จะมารับไม้ต่อจากซุปตาเจมส์จิรายุกับพันช์วรการในวันอาทิตย์นี้ นั่นก็คือพระนางคู่จิ้นคู่เกรียนบอยมาร์กี้กลับมาจับคู่กันอีกครั้งในละครโรแมนติกดราม่าในสวนขวัญ โดยเรื่องนี้สาวกี้ต้องรับบทหนักเป็นผู้หญิงสู้ชีวิต ที่ทางบ้านมีปัญหากับพี่ชาย ที่คิดจะเอาบ้านอันเป็นที่รักของพ่อไปขาย ในบ้านหลังนี้มีความทรงจำดีๆมากมายของผู้เป็นพ่อ จึงพยายามทำทุกอย่างให้พ่อมีความสุข โดยมีหนุ่มบอยคอยช่วยเหลือจนเกิดเป็นความรักขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีนักแสดงฝีมือเฉียบอีกมากมายร่วมด้วย กบทรงสิทธิ์ กิกดนัย บุ๋มปนัดดา เป๊กเปรมนัส ใบเฟิร์นพัทริน ที่ช่วยกันส่งอารมณ์ความรู้สึกให้ละครเรื่องนี้ เพื่อจะพิสูจน์ว่าเมื่อครอบครัวมีความสุข อุปสรรคใดๆก็จะฝ่าฟันไปได้ทั้งหมดค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่โชว์ฝีมือโรแมนติกดราม่ากันเท่านั้น นางเอกมาร์กี้ยังขอโชว์เสียงหวานๆร้องเพลงประกอบละครที่ได้ผู้บริหารมือหนึ่งด้านสร้างสรรค์เพลงละครพี่หนึ่งณรงค์วิทย์จรดปลายปากกาแต่งให้ซับพริ้งเลยค่ะ
เธอใช่ไหม หรือเพียงแค่เหงา ไม่เข้าใจเลยสักที ถามใจตัวเอง ก็ทำเดินนี้ตกลงรักเธอใช่ไหม ก็ยังไม่รู้เลย